ปริตปิดพระ ปิดพระ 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 สวยพี่ผลิตปิดพระ
สวยสวย
ปิดพระ ปิดพระ ปิดพระพระ
โอ้โหโอ้โหโห
ผลิตปิดพระ ปิดพระ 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 พระ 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 พระ
กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ปริศด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับผลิตปิดพระอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผลิตจะพาพี่ๆมาอยู่ในเหรียญของท่านเจ้าคุณพัฒน์ณวัดห้วยด้วนนะครับ ในรุ่นที่ชื่อว่าเสมาจิ๋วหนึ่งร้อยปี ในรุ่นนี้นะครับผลิตได้ทำคลิปวิดีโอไปแล้วนะพี่นะหนึ่งคลิปนะครับ แล้วคลิปนี้เป็นคลิปที่ผลิตไปเก็บสะสมรายการที่ลงยามา ซึ่งก็จะเป็นรายการ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ แล้วก็มี สาม อาร์ มาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าในแต่ละเหรียญในแต่ละเนื้อจะมีความสวยงามแค่ไหน แล้วก็เสมาจิ๋วจะแจ๋วขนาดไหนนะพี่นะ มา ก็เดี๋ยวมาเริ่มต้นจาก อ่าแถวด้านบนนะพี่แถวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับนี่ทั้งแถวเลยนะครับ ทองแดงมันปู ส่วนตรงกลางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทองแดงมันปู ตามด้วยทองเหลือง อันนี้จะเป็นในเซตของเนื้ออัลปาก้านะครับ ส่วนด้านล่างอันนี้จะเป็นทองแดงมันปูนะ นี่เหรียญแรก อีกห้าเหรียญนี้นะครับ จะเป็นเนื้ออ่าอีกสี่เหรียญนี้จะเป็นเนื้อนวะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ อ่านี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจาก ทองแดงผิวไฟกันก่อนนะครับนี่ เรามาดูความสวยงามของเนื้อทองแดงผิวไฟกันนะครับ นี่นะความคมชัด สวยมากนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่นะ เออนี่นะครับ สวยงามสวยๆ ก็จะตอกพาร์ทตรงสังกติเหมือนกันนะพี่ ในเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ เขาก็จะเป็น อ่าไม่ได้ตอกเป็นโค้ดอะไรเลยนะพี่นะ เนื่องจากว่าตัวเอกลักษณ์ของเขาเราก็ดูออกนะว่าเป็นผิวไฟนะครับ อืม นี่เห็นไหมครับ ที่ปริศได้มาจะเป็นหลังพัดยศนะครับ ซึ่งหลังพัดยศ จะเป็นหลังที่หายากนะพี่นะ สร้างน้อยนะครับ พัดยศนะครับ นี่ปริศมีมาแค่ อ่าหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับพี่ ต่อไปนะครับ เดี๋ยว เรามาเริ่มดูแถวแรกกันดีกว่า ในแถวแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อทองแดงมันปูกันนะพี่ เป็นงานอโลนนะ อ่า อันนี้นะครับ มาดูกันคร่าวๆนะครับ นี่ อันนี้ปริศไปคัดผิวมานะพี่ สวยมากนะครับ นี่นะครับ ทองแดงมันปูนะพี่ เป็นอีกหนึ่งรายการ หนึ่งผิวนะครับ ที่มีความสวยงามนะพี่นะ ไม่ว่าจะรุ่นไหนนะพี่ ปริศก็จะเก็บทองแดงมันปูแบบผิวสวยๆลุ้งๆ แล้วก็เขียวๆแมงทับแมงทับนะครับ อันนี้ไปคัดมานะพี่นะ เป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ ก็เขาก็จะไม่มีตอกเหมือนกันนะพี่นะ ถ้าเป็นเนื้อทองแดง จะไม่มีตอกโค้ดนะพี่ โค้ดในที่นี้หมายถึงว่าเป็นโค้ดบอกว่าเขาเป็นเนื้ออะไรนะครับ อืม นะครับ โอ้โห เห็นไหมครับพี่ อันนี้คัดสวยนะครับ คัดสวย มาให้ดูเป็นตัวอย่างนะพี่นะ เนื้อทองแดงมันปูนะพี่ กำลังเป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับ เนื้อทองแดงมันปูนะ ดูในอ่าเจริญพรกลางนะครับ โอ้โห คนตามหาเก็บกันแบบราคาสูงมากนะพี่ อันนี้ก็เป็นอีก หนึ่งเหรียญนะครับ ที่เป็นทองแดงมันปู ที่สวยมากนะครับ ผิวสวยนะพี่นะ เห็นไหมพี่ อ่า เสน่ห์ของเขาคือในแต่ละเนื้อในแต่ละเหรียญนะครับ จะมีเอกลักษณ์ความสวยงามไม่เหมือนกันนะพี่นะ นี่สวยสดงดงาม อือหือ นะครับ สายมันปูต้องชอบนะพี่นะ นี่ สวยๆนะครับพี่ มา เดี๋ยวมาดูมันปูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นมันปูพิมพ์เต็มองค์นะครับนี่นะครับ ฉายไฟฉายไฟอีกนิดนึง ผิวสวยม่วงลุ้งนะครับ ดูนะพี่นะ อ่าแขนสีเขียวปีกแมงทับนะครับ อ่าสังกติสวยงามนะพี่นะ ก็จะมีตอกอ่าอันนี้เขาจะตอก พัด ด้านนอกนะครับ เห็นไหมพี่จะมีตอกพัดด้านนอก อันนี้ปริศไม่มั่นใจนัยยะเขานะครับเขาจะมีตอกพัดตรงสังกติ แล้วก็ตอกพัดด้านนอกนะครับ เออยังหาคำตอบไม่ได้นะ ว่าหมายถึงอะไรนะพี่นะ นี่ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเหรียญ ทองแดงมันปูแต่เป็นงานลงยานะครับพี่เหรียญแรกมาเลยนะครับ นี่จะเป็นทองแดงมันปูลงยาจีวรนะครับพี่ ได้มาในพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ นี่สวยงามเหมือนกันหมดเลยนะพี่นะ นะครับ อันนี้คืองานลงยาจีวรนะครับเขาก็จะลงยาจีวรแบบ เล็กๆนิดๆประมาณนี้นะพี่นะนี่ สวยงามนะครับ ในงานที่ลงยาจีวรนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะครับพี่เขาก็จะตอกเป็น หนึ่ง อาร์ นะครับ นี่นะครับ หนึ่ง อาร์ เห็นไหมครับพี่ แล้วก็จะมีหมายเลขรหัสหรือลำดับกำกับนะครับ สี่สองห้า นะครับ แบบนี้นะ อ่าถ้าเป็นงานลงยาแล้วก็งานตอก R นะครับเขาจะมีหมายเลขกำกับ แต่ถ้าเป็นงานอโลนเขาจะไม่มีนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น งาน ลงยาสีส้มนะครับ อันนี้จะเป็นงานลงยาสีส้มจะเป็นสีประจำวันเกิดนะครับ มากับพิมพ์เต็มองค์นะครับ นี่นะพี่นะงานลงยาสวยมากเห็นไหมครับพี่ จะเป็นบล็อกคุยพื้นด้วยนะครับ ขนาดเหรียญเล็กขนาดนี้ยังยังคุยพื้นอีกเนาะเห็นไหมครับพี่ คุยพื้นแล้วก็ลงยาจีวรนะครับ นี่นะ จะมีตอกพัดด้านนอกนะครับ อืมสวยๆนะครับพี่ สวยมากนะครับรายละเอียดแล้วก็ลงยาได้สวยพอดิบพอดีนะครับ นี่สวยงามสวยงาม มาไปดูด้านหลังกันโอ้โหนะครับจะเป็นหลังพัดยศนะครับพี่เป็นหลังที่สร้างน้อยนะครับ นี่นะครับเขาก็จะตอกหมายเลขสี่หมายเลขสี่นี้ก็คือเป็นรายการที่สี่นะครับส่วนลำดับจะอยู่ตรงนี้นะพี่เป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับ เออต่อโค้ดสิบเอ็ดนะพี่นะเป็นรายการที่สี่นะครับซึ่งรายการที่สี่ก็จะเป็นรายการลงยาประจำสีวันเกิดก็คือสีส้มนะครับ ในเหรียญนี้จะต่อเป็น สอง อาร์ นะครับพี่ อาร์ อาร์ นี่งานประจำสีวันเกิดจะต่อเป็น อาร์ อาร์ นะครับ ถ้ายาจีวรจะต่อแค่ หนึ่ง อาร์ นะครับพี่อันนี้พิเศษขึ้นมาหน่อย สอง อาร์ ต่อไปนะครับก็จะเป็นพิมพ์ครึ่งองค์ลงยาจีวรแล้วก็ลงยาขอบ เห็นไหมพี่ลงยาซุ้มนะครับนี่นะครับ มามาดูกัน หน้าหลวงพ่อสวยคมชัดนะครับ มีสังกติตรงนี้เห็นไหมพี่ แล้วก็ลงยาขาวนะครับพี่ สวยๆ ไม่ค่อยโฟกัสเลยนะ ด้านบนจะลงยาเป็นยาน้ำเงินนะครับ นี่สวยคมชัดนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน โอ้โหเป็นพัดยศนะครับพี่ ด้านหลังเป็นพัดยศนะพี่นะพิมพ์หายากนะครับ ก็จะมีตอกเป็นหมายเลขสิบแปดนะครับพี่เป็นหมายเลขสิบแปด อืมสวยๆ อันนี้ก็จะอยู่ในหมวด สอง อาร์ เหมือนกันนะครับพี่ อ่านี่นะครับ อ่า สอง อาร์ นะครับ เป็นเหรียญพิเศษ สอง อาร์ มาต่อไปนะครับต่อไปก็จะเป็นยาฟ้านะครับพี่อย่างนี้นะครับ เป็นลงยาสีประจำวันเกิดนะครับ จะมาใน พิมพ์เต็มองค์นะครับพี่ อันนี้คือเนื้อทองแดงมันปูนะครับขอบด้านบนน้ำเงินแล้วก็ ข้างในจะเป็นสีฟ้านะครับลงยาฟ้าคุยพื้น นะครับพี่ สวยๆนะครับ อืม ขอบสีน้ำเงินนะ อ่า ด้านหลัง จะเป็น อ่า หลังยันนะครับ นี่ เป็นหมายเลขห้านะครับ หมายเลขห้าคือรายการที่ห้านะครับ ลงยาสีประจำวันเกิด ซึ่งเขาจะนับเป็น อ่า วันอาทิตย์จะเป็นเลขเจ็ดนะครับ เริ่มจากวันจันทร์จะเป็นเลขหนึ่ง อังคารจะเป็นเลขสองนะครับ ถ้าเป็นเลขหนึ่ง อ่า หนึ่ง หนึ่งวันจันทร์สีชมพูนะครับ ก็จะไล่มาตามลำดับนะพี่ จนถึงวันอาทิตย์สีแดงนะครับ อันนี้จะได้ลำดับที่ อ่า หมายเลขโค้ด สี่สิบสาม นะครับ สวยๆนะครับพี่ นี่เป็น สอง อาร์ นะครับ นี่ไม่มั่นใจเหรียญนี้เคยทำไปหรือยังนะ น่าจะเคยทำไปแล้วเนาะ ต่อไปนะครับพี่ก็จะเป็นเหรียญสุดท้ายนะครับ ของเนื้อทองแดงมันปูก็จะได้เป็นลงยาส้มนะครับ เหมือนกันนะ นี่ปริศมีโอกาสได้มาสองเหรียญนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทองแดงมันปูลงยาส้มนะครับ สวยๆนะพี่นะ สีมันปูสวยมากนะครับ ด้านหลัง อ่า จะเป็นหลังยันนะครับ นี่ยาส้มตัวนี้ของปริศจะเป็นหลัง พัดยศ นี่ได้มาคู่กันเลยนะพี่นะ ยาส้มเหมือนกัน เป็นหลังพัดยศ ส่วนเหรียญนี้จะเป็นหลังยันเห็นไหมครับ ลำดับที่สี่ หมายเลข หมายเลขเก้าสิบสี่นะพี่ เออ ได้หมายเลขเก้าสิบสี่นะครับ นี่ ตอก อาร์ อาร์ นะครับ เหรียญพิเศษ สอง อาร์ นะพี่นะ ลงยาสีประจำวันเกิดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเนื้อ ทองเหลืองนะครับ ในเหรียญนี้ปริศ น่าจะเคยทำไปแล้วเนาะ อยู่ในคลิปที่แล้วนะครับ อ่า ใช่ไหมเอ่ย จะเป็นพิมพ์เต็มองค์นะครับ ลงยาสีประจำวันเกิดคือสีเหลือง นะครับพี่ นี่นะ สวยๆนะครับ นี่เขาจะตอกคำว่าลอลิงนะครับ ทองเหลืองนะ เออ ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะครับ ลำดับที่หนึ่งเห็นไหมครับ วันจันทร์สีเหลือง อ๋อ วันจันทร์สีเหลือง วันอังคารสีชมพู เออ ปริศขออภัยนะ นะพี่นะ <laughs> หนึ่งวันจันทร์สีเหลือง สอง สองวันอังคารสีชมพู สามวันพุธสีเขียว ประมาณนี้นะพี่นะ ก็ต่อไปจะเป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ พิมพ์ครึ่งองค์ ถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองเขาจะตอกลอลิงด้วยนะพี่นะ ก็แสดงว่ามีแค่เนื้อทองแดงกับเนื้อทองแดงมันปูที่เขาไม่ได้ตอกโค้ดของเนื้อให้ดูนะครับ ถ้าตอกน่าจะเป็นตอกพวกทอทหารหรือไม่ก็ดอเด็กอะไรประมาณนี้นะพี่นะ ทองแดงนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เขาไม่ตอกนะพี่ เขาจะตอกทองเหลืองจะตอกนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ ทองแดงไม่ตอกนะ เขาจะตอกเฉพาะ เขาจะตอกในทองเหลืองนะครับ สวยๆนะพี่นะ นี่ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะครับ ลำดับที่หนึ่งนะพี่ วันจันทร์สีเหลือง หมายเลขสิบแปดนะครับ ในเหรียญนี้จะได้เป็น สอง อาร์ นะครับ RR นี่นะครับ แบบนี้นะพี่นะ ต่อไปจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ เนื้ออัลปาก้าลงยาจีวรพิมพ์เต็มองค์นะครับ นี่นะพี่นะ ในเนื้ออัลปาก้านะครับ อ่า นี่นะพี่นะ เขาจะตอกพัดที่สังกตินะครับ อันนี้ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเป็นนัยยะสำคัญอะไรนะพี่นะ แล้วก็ด้านล่างเขาก็จะตอกออ่างนะครับ เป็นอัลปาก้านะครับ อืม นี่นะครับพี่ ลงยาจีวรสีสดนะครับ สวยๆนะครับ หน้าหลวงพ่อคมชัดนะครับ เนื้ออัลปาก้าทดแทนเนื้อเงินเลยนะครับพี่นะ มาด้านหลังนะครับ อ่า หลังจะเป็นหลังยันนะครับ พี่หลังยัน นี่ สี่แปดห้านะครับ หมายเลข สี่แปดห้า อันนี้ก็จะเป็น หนึ่ง อาร์ นะครับ ก็เท่าที่ดูนะครับ งานลงยาจีวรอย่างเดียวจะได้เป็น หนึ่ง อาร์ นะครับ ถือว่าเป็นสูตรพิเศษลำดับที่หนึ่งนะ สูตรพิเศษลำดับที่สองก็น่าจะเป็นที่ลงยาสีประจำวันเกิดนะครับ มา เดี๋ยวมาดูงานจีวรในพิมพ์ครึ่งองค์กันนะครับ อืม ในเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ ตอกออ่างนะครับ สวยๆนะพี่นะ ก็เหมือนกันนะพี่นะ เหมือนกันกับลงยาจีวรในรายการอื่นนะครับ นี่ เห็นไหมเอ่ย นี่สวยๆ สียาจีวรก็จะต่างกันนะครับ อันนี้เขาจะลงเป็นสีเหมือนสีน้ำตาลเนาะ สีส้มเข้มๆนะครับ อันนี้จะเป็นสีส้มแบบสีใสนะครับ ฉ่ำๆนะครับ นี่ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้า องค์นี้นะครับ เออ อันนี้เป็นแบบสุดพิเศษนะพี่นะ เขาจะลงยาแบบสามสี อ่า ลงยาสี่สีเลยนะครับ ก็จะมีซุ้มเขียวนะพี่นะ พื้นจะเป็นคุยพื้นลงยาน้ำเงิน ขอบแดงนะครับ แล้วก็จีวรส้มนะครับ ถือว่าเป็นงานลงยาราชาวดีนะครับ เขาน่าจะเรียกกันว่าลงยาสีราชาวดีนะครับ นี่นะพี่ สวยๆนะครับ สีลงยาสวยสดฉ่ำวาว ลงยาได้พอดิบพอดี เห็นไหมครับ ลงยาสวยนะครับพี่สวยๆ นี่ตอกออ่างอัลปาก้าชัดเจนนะครับ พิมพ์หน้าหลวงพ่อสวยคมชัดนะครับ นี่สวยๆ มา มาดูกันด้านหลังนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้โหนะครับ เขาจะมีตอกพัดตรงนี้ด้วยอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่ด้านหลังนะ งั้นแสดงว่าอันนี้น่าจะเป็นสุดพิเศษขึ้นมานะครับ ได้หมายเลข สี่สิบห้า นะครับ เออ เป็นหมายเลขที่แบบแนวตรงนะครับ หมายถึงว่าแนวที่เป็นบรรทัดแบบนี้นะ ไม่ได้เอียงนะครับ เห็นเหรียญอื่นจะเป็นแบบตอกแนวนอนนะครับ เขาเรียกแนวตั้งใช่ไหมแบบนี้นะครับ อันนี้จะตอกแบบ เป็นแนวปกตินะครับ เป็นบรรทัดปกติ ซ้ายไปขวานะ จะได้เป็นหลังยันนะพี่นะ แล้วก็ในเหรียญนี้ปริศจะได้เป็น R R R นะครับ พี่จะได้เป็น สาม อาร์ นะครับ เออ เหรียญนี้จะได้เป็น สาม อาร์ นะครับพี่ นี่เนื้ออัลปาก้าลงยาราชาวดีนะพี่ สาม อาร์ หมายเลข สี่สิบห้า นะครับ อ่า ใช่ สี่สิบห้า รวมกันได้เก้านะพี่ เลขเรียงนะครับ มา หลังจากนี้ต่อไปนะครับก็จะเป็นเนื้อนวะนะครับพี่ จะเห็นว่าเนื้อนวะด้านล่างนะครับ สีจะไม่แตกต่างกันมากนะครับพี่ กับเนื้อทองแดงมันปูนะครับ สีจะใกล้เคียงกันมากนะครับ สีของสองเนื้อนี้นะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูรายการลงยาแดงนะพี่ ลงยาแดงนะครับ ก็จะเป็นสีประจำวันอาทิตย์นะพี่ สีแดงแรงฤทธิ์ แล้วก็เป็นสีที่แพงมากๆ แพงที่สุดเลยนะพี่นะ เออ ในบรรดาวัตถุมงคลทุกๆเกจิทุกๆอาจารย์นะครับ จะมาใน อ่า พิมพ์เต็มองค์นะครับ นี่ สวยไหมพี่ สวยๆเนาะ เนื้อนวะนะครับพี่ เออ มวลสารคมเข้มนะครับ เข้มขลังนะพี่นะ ตอกสังกติ อ่า ตอกพัดบนสังกตินะครับพี่ อื้อหือ สีลงยาสดฉ่ำวาวนะครับ ดูนะพี่นะ สีแดงสวยมากนะครับ พออยู่บนบล็อก อยู่บน อยู่บนงานคุยพื้นสวยจริงๆนะพี่นะ เออ มีมิติเลยนะครับ มีเอกลักษณ์ วิบวับวิบวับนะครับ ลงยาขอบได้ดีมากนะครับ นี่สวยๆ แล้วก็จะมีต่อโค้ดเป็น อ่า ระบุนะครับว่าเป็นเนื้ออะไรนะพี่ อันนี้ก็จะเป็นนอหนูนะครับ เห็นไหมพี่ อยู่ตรงด้านล่างนะครับ ของเท้าหลวงพ่อนะครับ นอหนูนะครับพี่ นี่นะครับ เป็นเนื้อนวะชัดเจนนะครับ เอาไว้แยกกันระหว่างเนื้อนวะกับเนื้อทองแดงมันปูนะครับ เพราะว่าบางทีสีจะใกล้เคียงกันนะพี่ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นทองแดงมันปูนะครับ จะไม่มีโค้ดนอหนู แต่ถ้าเป็นนวะจะมีนอหนูระบุให้นะครับ เอาไว้แยกนะพี่นะ นี่นะครับ สวยๆ ไปไปดูด้านหลังกันนะพี่ โอ้โห นะครับ เป็นพัดยศนะครับพี่ เออ พิมพ์หายากนะครับ จะได้ลำดับที่เจ็ดนะครับ วันอาทิตย์นะพี่นะ ส่วนหมายเลข number ก็จะได้เป็น หนึ่งสาม นะครับพี่ เป็น lucky number นะครับ นี่ สิบสาม นะครับ สวยๆ ตอก สอง อาร์ ชัดเจนนะครับพี่ สีประจำวันเกิดนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นงานลงยาจีวร นี่ลงยาจีวรเนื้อนวะนะครับ พิมพ์เต็มองค์ สีผิวนะครับ สวยๆนะครับพี่ ดูเม็ดไข่ปลานะครับ ตรงลายกระหนกตรงนี้นะ เออ ชัดมากๆนะพี่นะ เก็บงานได้แบบชัดจริงนะพี่ นี่นะครับ นอหนูนะครับ เห็นไหมครับพี่ นอหนู ชัดเจนนะครับ เนื้อนวะนะครับ จะต้องตอกนอหนู สังกตินะครับ มีตอกพัดด้วยนะครับ แปลกไหมครับพี่ เห็นไหม ถ้าเป็นรายการอื่นๆนะครับ อย่างนี้นะ เขาจะตอกสังกติอยู่ด้านนอกนะครับ นี่งานพิเศษจะตอกด้านในนะครับพี่ อาจจะเป็นวิธีการป้องกันนะครับว่าถ้าเกิดในอนาคตเหรียญแบบปังขึ้นมาแบบคนหาเก็บนะครับ เดี๋ยวจะมีคนเอาแบบเนื้อธรรมดา อ่า รายการที่ไม่ได้ไม่ได้ลงยาอย่างนี้นะครับ ไปใส่ยาเองนะ เออ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับพี่ มาไปดูด้านหลังกัน อือหือ นะครับ สีสวยมากนะครับ ม่วงม่วงลุ้งๆหน่อยนิดนึงนะครับ เป็นหลังยันนะพี่นะ สี่เก้าแปด นะครับ เนื้อนวะ ลำดับที่ สี่เก้าแปด แล้วก็หมายเลขโค้ด สี่เก้าแปด นะครับ ไม่ใช่ลำดับ หนึ่ง อาร์ ชัดเจนนะครับพี่ ลงยาจีวรตอกแค่ อาร์ เดียวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ โอ้โห สีผิวสวยมากนะพี่ นี่นะครับ เหมือนเนื้อทองแดงมันปูเลยเนาะ เออ เหมือนกันเลยนะพี่นะ ดังนั้นเราเก็บทองแดงมันปูก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าเนื้อนวะราคาแรงนะครับพี่ ตอกนอหนูนะครับ ชัดเจน สวยๆนะครับ อืม นะ นี่ด้านหลังเป็นพัดยศนะครับพี่ พัดยศ พัดยศนะครับ เป็นพิมพ์หายากนะครับ พิมพ์พัดยศนะ นี่นะครับ จะได้เป็นหมายเลข หนึ่งสามสาม นะครับ เออ หนึ่งสามสาม หมายเลข lucky number นะครับ ได้ สิบสาม แล้วก็ต้องได้ หนึ่งสามสาม นะ <laughs> สวยๆนะครับ ตอก หนึ่ง อาร์ ชัดเจนนะครับ นี่ แล้วก็เดี๋ยวพี่เอานวะให้ดูอีกหนึ่งองค์นะครับ จะบอกว่านวะนะครับ นี่เขาก็จะตอกนอหนูนะครับพี่ในงานอโลนนะพี่นะ จะตอกนอหนูด้วยนะครับ เพื่อให้แยกได้ระหว่างเนื้อนวะกับเนื้อทองแดงมันปูนะครับ เพราะว่าบางทีมวลสารอาจจะคล้ายๆกันนะพี่นะ พอทำเหรียญออกมาแล้วนะครับ สีอาจจะคล้ายๆกันอาจจะแยกยาก เขาก็เลยให้ความ เขาก็เลยตอกนอหนูในเนื้อนวะให้นะครับ เพื่อง่ายต่อการแยกเนื้อแล้วก็เก็บสะสมนะครับ จะได้ไม่สับสน แล้วก็เนื้อนวะงานเพรียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเต็มองค์หรือครึ่งองค์นะครับ เขาจะมีหมายเลข number กำกับไว้ทุกองค์นะพี่ เออ จะต่างจากนะครับ จะต่างจากเนื้อทองแดงมันปูนะครับ เขาจะไม่มีหมายเลขนะครับ ถ้าเป็นเนื้อนวะจะมีหมายเลขทุกองค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานลงยาหรือไม่ลงยานะครับ นี่มีทุกองค์นะพี่นะ แล้วก็เนื้อนวะจะจัดสร้างเพียง ห้าสิบ ลังเท่านั้นนะพี่ น้อยมากและราคาแพงมากนะครับเนี่ย ที่เป็นเนื้อนวะนะครับ สร้างน้อย ห้าสิบ ลัง สร้างเท่ากับลังของเนื้อเงินนะครับ ห้าสิบ ลังเท่านั้น เนื้อเงินก็ ห้าสิบ ลังนะครับ แต่เนื้อเงินปริศยังไม่มีนะ เนื่องจากว่าราคาลุ้นค่อนข้างสูงนะครับ ลุ้นละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทจนถึง สองพัน นะครับ เนื้อเงินนะ เออ แพงมากนะครับ คราวนี้ก็เดี๋ยวมาดูว่าเสมาจิ๋วนะครับ จะจิ๋วขนาดไหน ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับเสมาหนึ่งร้อยปีนะครับ นี่ เออ อันนี้เสมาพิมพ์ใหญ่นะครับ หนึ่งร้อยปีพิมพ์ใหญ่ มาดูพิมพ์เล็กนะครับ <laughs> หรือเราเรียกว่าเสมาจิ๋วนะครับ นี่นะพี่นะ จิ๋วแบบเกินครึ่งหนึ่งมานิดเดียวเองนะครับ ขนาดแตกต่างกันแบบลิบลับเลยนะครับพี่ เออ นี่นะ เดี๋ยวซูมก่อน จะได้เห็นชัดๆนะครับ อืม นี่นะครับ ขนาดความแตกต่างระหว่างเสมาหนึ่งร้อยปีกับเสมาจิ๋วนะครับ นี่ต่างกันขนาดนี้ แต่ความสวยงามนี่ไม่แพ้กันเลยนะครับ สวยมากนะครับ เห็นไหมพี่ สวยๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ๆ ในเสมาจิ๋วหนึ่งร้อยปีนะครับ อันนี้ปริศก็ไปตามล่าตามเก็บสะสมมานะครับ ก็ได้มาประมาณนี้นะครับพี่ ก็เป็นความชอบส่วนตัวนะ เออ ก็เลยไปเก็บมานะครับ นี่นะครับ ชอบนะพี่นะ เออ ไปเก็บมานะพี่ ส่วนเรื่องของราคาก็ไม่ต้องพูดถึงนะพี่นะ <laughs> สร้างน้อยนะครับ เนื้อละร้อยลังนะครับพี่ แล้วก็เนื้อเงินห้าสิบลัง เนื้อนวะห้าสิบลัง ดังนั้นราคาไม่ต้องพูดถึงนะพี่นะ เพราะว่างานลงยาหรืองานตอก R ตอก สอง อาร์ ตอก สาม อาร์ สร้างน้อยมากนะพี่นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ปริศก็ฝากพี่ๆนะครับ ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะครับ และมาคอยติดตามชมว่าในคลิปวิดีโอหน้า ปริศจะไปปิดเหรียญรุ่นไหนนะครับ มาเปิดให้พี่ๆได้ชมกัน สุดท้ายนี้ สุดท้ายจริงๆนะครับ สวัสดีครับ
ผลิตปิดพระผลิตปิดพระผลิตปิดพระพระพระผลิตปิดพระผลิตปิดพระผลิตปิดพระพระพระ